คุณคงเคยได้ยินความสัมพันธ์ที่เรียกว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนใช่ไหมครับแน่นอนครับว่าความสัมพันธ์แบบนี้มันไม่ happy และผมก็เชื่อครับว่าความสัมพันธ์แบบนี้มีคนตกหลุมความสัมพันธ์แบบนี้เยอะมากๆเลยและมันเป็นปัญหาใหญ่สำหรับใครหลายคนครับเพราะว่าความสัมพันธ์แบบนี้มันทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ฉันรู้สึกว่าฉันไม่ค่อยเห็นคุณค่าในตัวเองเลยฉันมาอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ทำไมและผู้หญิงหลายคนครับรู้สึกว่าออกจากความสัมพันธ์แบบนี้ไม่ได้ครับเพราะประเด็นคือคุณไปตกหลุมรักผู้ชายคนนั้นแล้วคุณไปรู้สึกดีกับเขาแล้วคุณดันไปเกิดความหวังว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะพัฒนาไปได้แล้วมันเลยทำให้คุณเนี่ยยังอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนบางคนอาจจะอยู่มาเป็นเดือนหรือบางคนหนักๆหน่อยอยู่ไปเป็นปีๆก็มีเหมือนกันซึ่งแน่นอนครับว่าผมเชื่อว่าผู้หญิงทุกคนที่อยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ไม่มีความสุขกับชีวิตแน่นอนครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับผมจะมาบอกครับว่าวิธีการออกจากความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนี่ยครับมันมีวิธียังไงบ้างและเราต้องปฏิบัติตัวยังไงบ้างเราต้องมีวิธีคิดแบบไหนในการออกจากความสัมพันธ์แบบนี้โอเคมาเริ่มกันครับข้อที่1ครับคุณต้องรักตัวเองครับคำนี้ผมเชื่อครับว่าคุณได้ยินบ่อยมากๆแล้วแหละแต่คุณเชื่อไหมครับว่าไอ้คำคำนี้รักตัวเองเพียงแค่คำเดียวถ้าหากว่าคุณคิดได้จริงๆปฏิบัติได้จริงๆแค่คำนี้คำเดียวก็สามารถพาคุณหลุดจากความสัมพันธ์นี้ได้แล้วครับเพราะคำว่ารักตัวเองเนี่ยครับมันหมายถึงว่าคุณรู้ครับว่าอะไรที่คู่ควรกับคุณจริงๆคนที่รักตัวเองจริงๆครับเขาจะรู้ครับว่าความสัมพันธ์ที่ไม่ทำให้เขามีความสุขผู้ชายที่ไม่เห็นคุณค่าของเขาขนาดนั้นผู้ชายที่ไม่ได้รักเขาเท่าที่เขารักตัวเองเขาจะไม่ยอมอยู่ในความสัมพันธ์แบบนั้นครับเพราะว่าเขารู้ว่าอะไรคู่ควรกับเขาซึ่งถ้าหากว่าคุณทำได้ข้อนี้เพียงข้อเดียวคุณก็สามารถหลุดได้ครับแต่ว่าผมเข้าใจครับว่าบางทีมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นครับเรามาดูข้อ2กันครับถ้าคุณอยากจะออกจากความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะครับคุณต้องอย่าให้ความหวังตัวเองครับที่วันนี้ครับคุณยังอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแบบนี้เพราะคุณมีหวังอะไรบางอย่างจากในตัวเขาผู้ชายบางคนเนี่ยครับเขาจะรู้ครับว่าวิธีพูดยังไงเนี่ยให้หล่อเลี้ยงผู้หญิงอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้เขาจะพูดให้ความหวังไปครับว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวฉันเลิกกับแฟนแล้วเดี๋ยวเรามาคบเป็นแฟนกันนะฉันอยู่กับแฟนคนนี้ฉันไม่รักเขาเลยฉันอยากคบเธอมากกว่าแต่ฉันยังคบกับเธอไม่ได้เพราะว่าฉันมีปัญหานู่นนี่นั่นหรือว่าแบบสักวันหนึ่งฉันจะเลิกเจ้าชู้ได้ฉันจะมาคบกับเธอไอ้พวกนี้ครับมันเป็นคำพูดที่ใช้หล่อเลี้ยงคุณและคุณที่รักเขาก็ไปเชื่อคำพูดเหล่านั้นให้ความหวังตัวเองไปเรื่อยๆว่าเฮ้ยสักวันหนึ่งเขาจะจริงจังกับฉันมากขึ้นซึ่งในความเป็นจริงนะครับผมอยากจะบอกว่าถ้าเขาจริงจังกับคุณเขาจริงจังไปนานแล้วครับไม่ต้องรอตอนนู้นตอนนี้ตอนนั้นหรอกครับมันจริงจังไปนานแล้วเพราะฉะนั้นเลิกให้ความหวังตัวเองครับและออกจากความสัมพันธ์นี้ถ้ามันไม่ work สำหรับคุณและข้อที่3ครับผมอยากให้คุณเข้าใจครับว่าที่เขาทำดีกับคุณเนี่ยครับมีอย่างเดียวเลยนะครับผลประโยชน์ครับผลประโยชน์นี้ในด้านไหนบ้างอะมันอาจจะเป็นในด้านของเซ็กส์เพื่อนแก้เหงาหรือเพื่อนเอาไว้ควงหรือว่าทรัพย์สินเงินทองอะไรก็เป็นไปได้หมดนะครับสำหรับผู้ชายที่อยู่ในความสัมพันธ์ตรงนี้ครับไม่ชัดเจนแบบนี้ที่เขาอยู่ตรงนี้มีเหตุผลเดียวคืออยู่กับคุณแล้วเขาสามารถตักตวงผลประโยชน์อะไรบางอย่างจากคุณได้เขาถึงยังอยู่ต่อครับสำหรับเขาเนี่ยเขามองว่าเนี่ยมันเป็นแค่เกมเฉยๆแต่ผมเชื่อครับว่าสำหรับคุณเนี่ยคุณไม่ได้มองแบบนั้นคุณมองมันไปไกลกว่านั้นแต่แน่นอนครับว่าตบมือข้างเดียวมันไม่ดังถูกไหมคุณมองไปไกลแต่เขามองคนละแบบกับคุณน่ะความสัมพันธ์มันไม่สามารถไปต่อได้ครับแล้วคุณ จะยอมให้เขาตักตวงผลประโยชน์จากคุณไปนานเท่าไหร่ครับคุณต้องไปถามตัวเองให้เคลียร์นะครับและข้อที่4ครับผมอยากให้คุณเปลี่ยนจุดโฟกัสครับชีวิตเรามีอะไรให้โฟกัสมากกว่าผู้ชายคนนี้อีกเยอะมากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินไลฟ์สไตล์เพื่อนครอบครัวกิจกรรมยามว่างต่างๆเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทำให้ชีวิตคุณมีความสุขขึ้นได้ครับคุณไม่ได้มีแค่ผู้ชายคนนี้คนเดียวเท่านั้นที่ทำให้คุณมีความสุขได้คุณมีหลายๆอย่างมากครับผู้ชายคนนี้เป็นแค่เศษเสี้ยวหนึ่งในวงกลมชีวิตของคุณทั้งวงแต่คุณดันเอาโฟกัสทั้งหมดที่คุณมีไปโฟกัสกับผู้ชายคนเดียวที่ไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขขึ้นเลยไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นเลยแถมทำให้คุณเป็นทุกข์อีกต่างหากเพราะฉะนั้นไปโฟกัสกับสิ่งที่คุณทำแล้วมีความสุขทำแล้วชีวิตดีขึ้นดีกว่าอย่าไปโฟกัสกับสิ่งที่เสียเวลาชีวิตคุณครับผมเชื่อว่าคุณฟังมาถึงข้อ4นี้แล้วคุณคงพอจะเห็นภาพอะไรมากขึ้นและผมเชื่อครับว่ามันทำให้คุณ get มากขึ้นได้ครับเพราะฉะนั้นมาถึงข้อที่5ครับคุณต้องรักษาคำพูดที่คุณพูดไว้กับตัวเองครับผมเชื่อครับว่าความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนแบบนี้คุณมีการตัดใจหลายรอบแล้วคุณบอกแล้วไม่เอาคิดมาดีแล้วผู้ชายคนนี้แย่ไม่เอาพอทีจบแต่ถึงเวลาเขามาทำดีด้วยหน่อยเขามาง้อหน่อยหัวใจคุณก็พาตัวเองไปอยู่กับเขาแล้วก็ใจอ่อนและสุดท้ายคุณก็กลายเป็นคนที่ผิดคำพูดกับตัวเองและเมื่อคุณผิดคำพูดกับตัวเอง1ครั้งคุณว่ามันจะมีครั้งที่2ไหมแน่นอนซึ่งมันก็มีถูกไหมครั้งที่3 4 5มีไหมมีและมันก็เป็นการที่คุณผิดคำพูดกับตัวเองไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสุดท้ายแล้วคำพูดของคุณที่พูดกับตัวเองก็ไม่มีความหมายอีกต่อไปเพราะสุดท้ายคุณก็กลับไปหาเขาอยู่ดีแต่แน่นอนครับว่าไม่มีอะไรที่สายเกินแก้ครับคุณอาจจะผิดคำพูดกับตัวเองมาหลายครั้งแต่วันนี้เมื่อคุณเข้าใจแล้วว่ามันเป็นยังไงความสัมพันธ์นี้มันแย่แค่ไหนเริ่มต้นใหม่ครับรักษาคำพูดกับตัวเองตั้งแต่ครั้งนี้แล้วก็จบความสัมพันธ์นี้แล้วเดินออกมาครับสุดท้ายนี้ครับสิ่งที่ผมอยากจะฝากให้ทุกคนนะครับความสัมพันธ์ชื่อก็บอกแล้วครับว่ามันไม่ชัดเจนถ้าหากว่ามันจะชัดเจนจริงๆมันชัดเจนตั้งแต่แรกแล้วครับมันไม่ต้องรอหลายเดือนหรือหลายปีขนาดนี้ซึ่งถ้าหากคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนแบบนี้ต่อไปมันจะทำให้คุณเสียโอกาสในการเจอคนที่ใช่ซึ่งเขาอาจจะมาในตอนที่คุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนแบบนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นรีบออกมาให้ไวครับคนที่ใช่อาจจะรอคุณอยู่ก็ได้ครับ ผม Chong Charis ครับ